คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้ก็มาเจอกันดึกเลยนะทุกคนดึกอีกแล้วนะรอบนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ อ่ะเปิดกลุ่มให้ดูนิดนึงนะไม่รู้ทันช่วง jackpot time แล้วนะแต่ว่าไม่มีเกมกิเลนนะทุกคนดูมาแล้ว อ่ะ เลยนะสรุปเลยนะทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งอีกแล้ว อ่ะไม่เป็นไร ก็ อยากเล่นอยู่แล้วนะกิเลนยังไม่ได้มาแก้แค้นเลยนะตั้งแต่รอบนู้นนะมาอยู่รอบนึงนะแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะทุกคนกิเลน ทำหมกอีกแล้วทำหมก หมดตูดอีกแล้วนะอ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go อ่ะมาทุกคนทุน 1,000 เลยนะวันนี้ อ่ะไม่ใช่วันนี้รอบนี้นะจะมาซื้อฟรีนะ เดี๋ยวขอกดไป เรื่อยๆก่อนนะทุกคน ดูเชิงก่อนนะนิดนึง ช้าเกิน ว้าวว้าวมากนะทุกคนเกลือมาก ช้าด้วยนะไม่ทันใจเลยนะ มาไม้แรกของเรานะ ได้ตัวคูณมัน1รอบที่แล้วก็ทำไว้เจ็บนะกิเลนนะ มาดูว่ารอบนี้จะยังเจ็บเหมือนเดิมอยู่ไหม แตกอย่างสวย3บาท บวก1 อ่ะ ได้ตัวสปินบวกมาอีก2 ปืบปืบเป็น5ยังเกลืออยู่นะทุกคน ไอ้เหี้ยกูซื้อไป600ตอนนี้เราได้มา48บาทแล้วนะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอาโอ้โห เกินไปว่ะ โอ้โห เคมา เคช่อง2 เออ มันต้องอย่างนั้นดี 93บาท นึกว่าจะไม่มีทุนซื้อไม้ต่อไปแล้วนะทุกคน โอเค ดอกสุดท้ายเราได้มา400อ่ะ ไม้นี้ขาดทุน 478 บาท ซื้อไป600จัดมาไม้ที่2เหลือ140นะ ยังไงไม้นี้ก็ต้องได้กำไร เพื่อที่จะได้ไปซื้อต่อนะ ถ้าไม่ได้กำไรก็ปั่นไปเรื่อยๆ แต่ดูท่าแล้วเหมือนจะปั่นไม่เข้านะทุกคน ดึกๆอย่างนี้คิดว่าน่ะ มันน่าจะแจกนะ แม่งโคตรเกลือ คิว เออ คูณ9 115บาท อื้อหือ ได้ผักกับถุงเงินถุงทอง 269ไอตัวสปินบวกเพิ่มยังไม่มาเลยนะสักตัวเดียว อ่ะ มาละ เอ้ย สวยเฮีย800อื้อหือ ต่อไปดี 244อื้อหือ ดอกนี้เอาเรื่องว่ะทุกคน 1,114 บาท มา เหลืออีก2หมุน บวกไปดีหนึ่ง อ่ะ ไม้นี้ถือว่าได้กำไรนะทุกคน สวย เค ช่อง2 เค เอ้ย ได้ว่ะเฮีย 1,500 ไอ้ฟ้า ฮู้ อ่ะ มา 1,732 แล้วทุกคน แม่ง ไป 3,000 ไปแล้ว จบนะ คูณ 29 11 หมุน 3,234 บาท อ่ะ ซื้อต่อแล้วทุกคน มันต้องโบบะแน่นอน คิดไว้อย่างนั้น รอบนี้ไม่มีตัวคูณ ไม่ได้ตัวคูณเลยสักตัวเดียว จริงๆทุน 1,000 ได้ 3,000 ก็ น่าจะเลิกได้แล้วนะทุกคน แต่ว่าหมกคิดว่า มันน่าจะต้อง ได้ต่อว่ะ บวกไป1ดี เกลือ โอ้โห โอ้โห 43 บาท โอ้โห ไอ้เหี้ย 5 บาท อีเซ็ต โอ้โห กระดิ่ง กระดิ่งช่อง2 ไอ้เหี้ย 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 92 บาท คือเหี้ยอะไร คือเหี้ยอะไร ได้ตัวคูณมา 3 นะทุกคน ได้สปินแค่1 ไอ้ซ่า เกินไป 6 คูณ 4โอ้โห อย่างเกลือ เจช่อง2 โอ้โห เปลี่ยนเป็น10ไปช่อง3ไอ้สัส โอ้โห ไม้นี้ก็เกลืออีกแล้วนะทุกคน ไอ้ ไม่รู้จะด่าอะไรแล้วนะ ได้ตัวคูณมา2นะ ปินบวก2คูณ3คูณ3โคตรเกลือ อือหือ อือหือ อือหือ64 บาท มึงอีกแล้วนะกิเลน มึงอีกแล้วนะ ทุนเท่าไหร่ก็หมดกับมึงเนี่ยอีกิเลนเหี้ย อ่ะ รอบนี้ได้บวกสปินมาเยอะหน่อยนะ โอ้โห โอ้โห สุดท้ายไอ้เหี้ย โคตรเกลือทุกคนไอ้สัตว์112 บาท โอ้ ได้คูณ3มาไม้นี้ แต่ว่าถ้าเกลือก็ไม่เอานะ คือแม่งแบบ ไม้นั้นที่แม่งแตก3,000เหมือนมันแบบ เหมือนมันล่อซื้อเรานะทุกคน อ่ะ200เออ ไม้นี้ยังดีหน่อยนะ ได้มา200 277ขออีกสักทีแล้วกันนะทุกคน เกินไปว่ะ จริง โอ้โห ไม่ได้ตัวคูณ ไม่ได้คูณเลยสักตัวเดียว อ่ะ ไม่เป็นไร 13 หมุน เก็บตัวคูณเอาข้างในนะ เกินไปว่ะ ไอ้เหี้ยไม่คอมโบให้เลยอ่ะ โอ้โห 5หมุนเนี่ย อ่ะ บวกมาอีก1 5หมุนเหมือนเดิม ขอเถอะ สักดอกหนึ่งเนี่ย เจมาช่อง2ไอ้เหี้ย โอ้โห เกลือทุกไม้ วายกูเสียเปล่าอีก ได้อีกทีหนึ่ง เกลือ ซัดพอแล้วนะทุกคน เอาเหลือไว้400นะ ก็คือเดี๋ยวเอาไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะทุกคน แม่งกิเลนทำกับหมกอีกแล้วนะทุกคน คือรอบนี้ก็คือต้องพักไปยาวๆเลยนะทุกคน น่าจะไม่ได้เล่น qilin อีกสักพักหนึ่งเลยนะ เอาไว้ค่อยมาเล่นใหม่ทีหลังนะ รู้สึกว่าจะเจ็บกับ qilin มา2รอบแล้วนะ อ่ะ พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย